สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราพาทุกท่านมารับชมกับรถเก๋ง Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc VTI ตัว E ค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ปี 03 เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์แท้เพียง 279,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 89,000 บาทค่ะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ 1,500 cc VTI ไม่เคยแก๊สค่ะ เกียร์เข้าปกติไม่กระตุกไม่กระชากไม่ต้องรอรอบนะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายสุดเลี้ยวขวาสุดนะคะ ไม่ดังเลยนะคะทุกท่าน ภายในค่ะโดยรวมก็ยังสวยงามอยู่นะคะ สีสันรอบคันก็เงางามค่ะทุกท่าน เป็นเบาะผ้าตามรูปเลยนะคะ ระบบแอร์เย็นค่ะ วิทยุใช้งานได้ สีสันรอบคันสวยงามค่ะ คอนโซลหน้าเดิมๆค่ะ ภาษีพรบปี 64 นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 89,000 บาท Toyota Vios รถบ้านแท้ปี 03 เกียร์ออโต้ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดเบอร์โทรและ ID Line ค่ะ พิกัดดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานครค่ะ สนใจโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองด้วยนะคะทุกท่าน ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ